เกิดเว้ย
โอ้ย
กดตัว M กดตัว M
เกิดยังหนู
เกิดแล้วกูจะไปเกิดตรงพี่เบนซ์
แตก
กูจะไปเกิดตรงพี่เบนซ์พี่เบนซ์ผมอยู่หลังพี่ ไป
อ๋อพี่เบนเป็น commander
มัวยิ้มหายเลยจ้า
พี่ยิงมันพี่ ไปเลย
เว้ย
ระวังอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปโอ้ยโอ้ยข้างหลังโอ้ยโอ้ยข้างหลังพี่โอ้โห
หน่วยเหี้ยเลย
วุ่นวายจังอะเกมอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว มาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ย
เรากำลังเสียพื้นที่พลทหาร โอ้โห
ไอ้หนูเดี๋ยว
ชื่อแม่งยากอะ
เดี๋ยวกูชุบได้กูชุบได้กด Q โทเป็นเน็ต ชุบกดตัวไหนวะไอ้สัตว์
กูไม่เอาเบนเนต
ไม่ชุบเลยวะอ๋อต้องฉีดยาต้องฉีดยา
ฉีดอะดรีนาลีนมา
ฉีดไป
เฮ้ยอ๋อไป
วัคซีนฉีดวัคซีน
ไปไปกูตายรอบสอง
ฉีดวัคซีน
ไปฉีดวัคซีนกูนอนอยู่ฉีดวัคซีนกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ไปนะ
กู พี่ตามหลังซัวพี่ตามหลัง
เหี้ยไปยึดเอคืนแล้วเราจะแพ้แล้ว
ซัวพี่ตามหลังพี่ตามหลังมาติด
เอาอันนี้แล้วกัน
เราเข้าเอแล้ว
ซัวมันนอนยังไงซัว
พี่มีอันไหนใช้ได้ปะ
ไอ้ไป
ได้หมดแล้ว
ไอ้ไปมึงทำอะไร
สัตว์ก็บอกกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมยังไม่เจอเพื่อนเลยพี่
ไอ้หลังมา
หลังเข้าหลังเข้าเอา
เอาเหี้ยยิงไม่
ตายตายตาย
มาเกิดกับ
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
เราทำอะไรกันอยู่เนี่ยเอ้ยชนะ
เฮ้ยชนะเฉยวะ
ชนะกูยังวิ่งในหลุมตายอยู่เลยเนี่ย
มาสี่มาว่าสี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหมอเติมไวหมอยังไม่ทันได้เดินเลย
แป๊บนึงรถไฟเลยตัวหนึ่ง
แล้วใครเป็นหน่วยกระสุน
โอ้ยรถไฟยิงรถไฟยิง
กู
โอ้ยหมอหมอ
โอ้ยหมอไปยิง
รถไฟแตกรถไฟแตกรถไฟแตก
แต่ยัง
ต้องยิง
ไปแตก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 สองเลย
ไอ้เหี้ยแตกสองแล้วมันยังยิงเราอยู่วะเพื่อน
มันอยู่ในบังเกอร์ตัวนึง
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินซ้ายเราได้เดินซ้ายแล้ว เหี้ยละเลือด
ไปกูขาดอยู่แป๊บนึง
อุ้ย
ไปหน้ามึงมีคน
เหี้ยเต็มเลย
แตกไปกูแลกชุบกูได้ไหมไม่ได้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้กูตาย
ชุบกูหน่อย
ไอ้ไป ไปกูจะเกิดแล้วไปกูจะเกิดแล้วไปกูจะเกิดแล้ว
สัตว์หมอโฮจุนนี่
โอ้จุนนี่อ่ะ
ไม่ได้ดิไปดิเฮ้ยมีอีกตัวนึง
มาเร็วมาเดินนี้มาเดินนี้เดินนี้เล่น
โอ้ยไปไป ไปไป
เว้ย
ไปไอ้ไป
เฮ้ยไปเดินซ้ายข้างหน้าเดินซ้ายข้างหน้า
โอ้ยโดนโดนพี่เบนจิ้มผมหน่อย
สโมก
มา
โอ้ยพี่เบนจิ้มผมหน่อยพี่
โอ้ยไป
โอ้ โห โอ้ พี่เบนไปไหนแล้วพี่เบนยังอยู่ พี่อยู่กับผมก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไปยิงให้แป๊บนึง
ยึดไม่ได้สักจุด
โอ้ย อยากเกิดยังอยู่
มาเติม
มันขึ้น
ไปมาเกิดแล้วปาระเบิดอย่างเดียว ปาระเบิดอย่างเดียว
พี่เบนเล่น
ตายโอ้โหโดนพี่เบนอยู่ไหม พี่เบนยังอยู่พี่เบนยังอยู่ผมก็ยังอยู่พี่
เฮ้ยนี่อยู่เดี๋ยวโยนกระสุนให้
อุ้ยโดนระเบิด
เออนี่ได้เปรียบ มา ตามมา
พยายามนี้ระเบิดไว้เยอะ
อุ้ย หมอพี่เบนผมพี่อยู่ใกล้ผม
นี่เรียกหมอไม่หยุดเลย
ยิงปืนพกให้ขึ้นมาทางนี้พี่เบนขึ้นมาพี่เบนขึ้นมาผม
เออ
พี่เบนขึ้นมา
เห็นได้ไงว่าตรงนี้
โอ้ยโดนพี่เบนผมอยู่ข้างพี่ พี่เบนผมนอนอยู่ ไอตัวหน้ามึงอะยิง
บ้านให้พังไปเลย ยิงเข้ากำแพงบ้านไปเลยมันจะพัง
กำลังคานอยู่เอกกำลังคานตามหลังอยู่ เกิดที่กูได้เกิดที่กูได้เกิดที่กูได้
โอเคแป๊บนึง
พังเงี้ย
สไนกู
ไปเกิดเอาปืนเอาลูกกระสุนปืนไปลูกกระสุนปืนไป
ไป
ไปขยับมา
โต๊ะ
ไปตามอยู่
เกี่ยวแบบ
ไอ้หมาไอ้เหี้ย
จังละ
ตกมาแล้วไป
กูตกก่อนมันอีก
ไปกูอยากจิ้มตูดมึงอะแต่จิ้มไม่ได้
หมาต้องใช้ปืน anti-tank ยิงกันนัดเดียว
ไอ้หนูทำอะไรวะ
กด F กด F
ไอ้หมาหนู
Triple kill
สไนที่นี้โหด
เฮ้ยหูโคตรโหดเพื่อนกู
กูเปิด cheat code แล้ว
อุ้ยเฮีย โดนไปปี้ว่ะ
อุ้ยโดนหมอ สัวกูขึ้นด้วยสัวกูอยู่บนเครื่อง บุกไปสัว
ไงวะ
บุกทะยานไป สัวเครื่องบินจะระเบิดแล้ว
ยัง
ถัง
ไอ้สัวกูบอกว่าเครื่องบินจะระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยลอยล่องเลยไป
พี่เบนเอายาไป
ตาย ตาย ไอ้ซัวมันกระโดดได้ด้วยเหรอวะ
ได้ดิ
สไลด์อ่ะ
ไปช่วยด้วย
เนี่ยพี่
บอล
หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้เดี๋ยวหมอกำลังไป
กระโดดมันแทง
เออยิงไว้อย่าให้มันดันมาไอ้ซัวมันดันมาใหญ่เลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตายแล้วพี่
เป็นวันเอ็มเหรอใช่ไม่ใช่
ทนายอ่ะคนเล่นทนายอ่ะ
อุ้ย หมออยู่ไหนไม่มีหมอเลย
ตาย
ต้องการวัคซีน
โอ้ยขวา
อุ้ย หมอ
หมอตายก่อนมึง
โอ้
โก้ดันดันดัน
เฮ้ยไอ้หนูยิงตื่นมันเหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวประคานอุ้ยไอ้เหี้ยไกลๆยิงกูมันยังไกลเลย
ตรงนี้แม่งรู้แล้วกูเปลี่ยนก่อนนะ โอ้
โหพี่เบนซ์ดันไปอย่างไกลอ่ะดูพี่เบนซ์ยึดไปดิ
เออพี่เบนซ์ไปไกลจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราตามพี่เบนซ์ไปดิ
โอ้โหพี่เบนซ์ไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ไอ้โคตรไกลอ่ะพี่เบนซ์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งทิมได้ด้วยว่ะแม่งทิมได้ด้วยว่ะกด F พอวิ่งไปได้ไปเรื่อยๆมันกด F ค้างเลย
มีโดดล่มมาหลังฐานกูด้วยนะไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยโดนหมออยู่ไหน
ไอ้หนูเลือดไอ้เหี้ย
อุ้ย
มาชุบกูก่อนดิไอ้เหี้ย
หมอ หมอ
วิ่งอยู่จิ๊บอยู่
เฮ้ยสโมกแล้วสโมกแล้ว
สโมกเอง
สวยมากเลยหมอ หมอมันโคตรทำดีอ่ะ
ช่วยด้วยไป
ไหนว่าพี่ไหนเนี่ย
หน้าเลยเนี่ย
อ๋ออยู่แล้ว
อุ้ย เฮ้ยไปชุบหน่อยหมอขอซีโนแวคหน่อยหนึ่งเข็ม สวย รู้สึกตื่นเต้น
ฉีดไปตายนะมึงซีโนแวค
เฮ้ยไม่ตายซีโนแวคอันนี้ดี หมอผมตามหลังหมออยู่ หมอผมติด
ไอ้เชี่ยหนูเรียกหมอบ่อยจัง
ผมติดบั๊กหมอ หมอชุบผมหน่อย หมอไป
เรียกหมอบ่อยจังวะ
เอาเรามีหมอโอ้ยหมอตายกับกูเลย
ไม่ได้
หมอ
ไม่ได้เหี้ย
สวยสวย
หมอตายข้างกูเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โดนระเบิด
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ย
หมอ หมอ
รีบปืนคอมา
หมอกูอยู่ข้างหลังหมอ
โอ้โหยังแม่เขามันเขาฝั่งหนูเราเขาฝั่งนี้ว่ะไอ้เหี้ย
หมอชุบหน่อยหมอ
แม่งมีขี่ม้าด้วยไอ้สัตว์
นี่หมอชุบไอ้นี่ด้วยหมอ
เออดิ กูไปหามุมเอาสไนฝั่งตรงข้ามแบบ
นี่ไงยิงได้อยู่ มันถอยร่นไปแล้วตอนในฝั่งนั้นอะเมื่อกี้
กูแทง
เฮ้ยมีคนโดดร่มลงมา
กูแทง กูแทงกูวิ่งมาแทง กูวิ่งมาแทง โอ้กูโดนยิงตาย กูวิ่งไปแทงเขายับเลยสองคำตัว
จอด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 ไอ้สัตว์ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยกูมองไม่เห็น
เอาจอดแล้ว
จอดยัง จอดยังเนี่ย
จอดยิงตรงนี้เลย
โอ้
เลยเย็นแม่
ต้องจอดแล้วเรา
ดำดินเลย
ไม่ได้จะโถมบีได้แล้วนี่โอ้โหไม่ยึดขึ้นอีกแล้ว อ่า
นะแล้วกูขับรถไปไหนวะ
สามเหรอ
เอ้ยไม่สามเหรอ
ไม่สามมันจบแล้วดิ